I'm starting to feel some sort of way. You give me goosebumps every day. And when you look at me and smile, I wanna say I think you're okay.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราปอปายนะคะ ก็วันนี้นะคะกลับมาสู่ช่วง Unbox พัสดุกันอีกแล้ว เพิ่งได้พัสดุมานะคะ ก็พัสดุวันนี้เราสั่งมาตั้งแต่พฤศจิกาปีที่แล้วนะคะ แล้วก็เดือนนี้ปีนี้นะคะ เพิ่งจะได้รับน้องมานะคะ ก็คือโอ้ยรอนานอยู่เหมือนกันนะ สั่งไปตั้งแต่แบบโห NCT 2020 อะเพิ่งออกใหม่ๆเลย จน EXO comeback อะค่ะทุกคน ก็คือ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูกันเนาะว่าเราสั่งอะไรมา แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน เดี๋ยวจะมา unbox กันเลย ไหนดูซิ ก็คือแบบพ่อฉีดแอลกอฮอล์จนกล่องแบบกล่องชุ่มหมดแล้ว กล่องเปื่อยหมดแล้วนะคะ แต่น้องไม่น่าจะเป็นไร เขาน่าจะใส่แบบกันกระแทกมาเราก็เลยไม่ได้อะไร นี่ไง แล้วเราก็ต้องมานั่งทำปกคลิปใหม่นะคะ เพราะว่าเราเคยทำปกคลิปรอไปเมื่อปีที่แล้ว แล้วเราก็แบบลบปกคลิปที่เคยทำไว้ออกนะคะ เพราะคิดว่ามันไม่น่าจะมาส่งแล้ว แต่เนี้ยมันมาส่งแล้วทุกคน ให้เยอะมาก เอ้ยแต่เราได้ใช้แน่นอนเนี่ยกันกระแทก เพราะว่าเราก็ขายของอยู่ใช่ไหม แล้วกันกระแทกก็หมดอยู่ด้วยนะคะช่วงนี้ ก็คุ้มแล้ว นี่ อันนี้เป็นของที่เราสั่งมา ทำไมเสียงแบบ นี่ค่ะทุกคน เสียงสอง เกลียดอะ โอ้ my god เป็นอะไรเอ่ย อัลบั้ม NCT นั่นเองค่ะทุกคน สั่งมาทั้งหมด 2 บั้ม 2 เวอร์เลยนะคะ เป็นเวอร์ Past แล้วก็เวอร์ Future นะคะ แต่ว่าหารกับเพื่อนนะ คนละบั้มนะคะ ซื้อมาตอนโปร1แถม1อะ เพิ่งเห็น โอ้ my god ของแถมเยอะมาก ก็มีแบบอะไรก็ไม่รู้ เป็นแบบการ์ดนะคะ มีของ Resonance แล้วก็มีน้องจีซอง แล้วก็มีหยางหยาง อุ้ยมีน้องโชว์ด้วย นี่นะคะ อันนี้เป็นเพลง Work It ใช่ Work It ของแถมเยอะมาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มา เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยดีกว่า อันนี้นะเป็นของอะตอมนะคะ สีน้ำเงินของอะตอม แล้วก็ สีส้มของเรา คือทุกคนเข้าใจไหมแบบเราตื่นเต้นมาก เพราะว่าปกติอะเราจะซื้อเป็นแบบบั้มเปล่า แล้วก็ไปเลือกการ์ดแยกเมมเอาเองมาเลยแบบไม่ได้ feel ลุ้นการ์ดเท่าไหร่แต่เนี่ยคือเราจะมาลุ้นกันว่าแบบเราจะได้ main เราไหมทั้ง yearbook แล้วก็ทั้งแบบใบ selfie card แล้วก็อาจจะได้สเปรย์ก็ได้นะทุกคนถ้าได้สเปรย์ลูคัสก็คือยุ้ยรอซื้อแล้วนะคะผ่อนประมาณแบบ10 ปีประมาณเนี้ยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันทุกคนตื่นเต้นมาก โอเคค่ะทุกคนเรามาเข้าสู่ขั้นตอนการเรียกการ์ด main กันนะคะทุกคนคือมันจะเป็นประสบการณ์การเรียกการ์ด main ครั้งแรกของเราเลยเพราะไม่เคยได้แกะบั้มเต็มเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่แบบมี feel แบบแกะ ก็ จะเรียกเป็นการ์ดเจมินแล้วก็การ์ดเจโน่นะคะ เพราะว่าวินวินเก็บครบหมดแล้วตามคลิปที่เราเคย unbox การ์ดให้ดูอ่ะใครยังไม่ไปดูก็ไปดูกันนะคะทุกคนส่วนอันนี้ World Pass เป็นของอะตอมนะคะเราก็จะเก็บไว้ให้อะตอมเพราะอะตอมบอกว่าจะเอาตอนเปิดเทอมแต่เปิดตอนไหนไม่รู้นะอาจจะแบบเลื่อนไปเปิดอีกทีปีหน้าเลยก็ได้นะคะ เราก็เลยจะมา แกะน้องคนนี้กัน เจมินอยู่ไหมคะก๊อกก๊อกเจมินอยู่ไหม อุ้ยทำไมมันเรียกแปลกๆมันดูแบบ <laughs> ไม่ใช่แนวเราอะแต่เราก็ต้องทำใช่ปะเพราะว่าเราอยากได้หรือว่าอาจจะมีสเปรย์มาให้ก็ได้นะคะอยากรวยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่านะทุกคน ก็คือแบบ เฟรมการ์ดทำพร้อมเรียบร้อยอะไรเอ่ยได้นะคะ แบบทำเฟรมการ์ดนางฟ้าให้ น้องแล้วอ่ะ มันกรีดโดนไหมเนี่ยมันกรีดอะไรของมันเนี่ย จะเก็บซีนไว้ด้วยนะเพราะเราแบบ เก็บทุกอย่างที่ SM มันแพ็คมาให้นะคะ โอเค โอ้ยได้เว้ยมันแบบได้กลิ่นความจะมีสเปรย์ ถ้าได้สเปรย์ลูคัสก็ขายต่อให้ชียุยนะคะ ผ่อน 0% นาน 10 ปี โอเค เจมินต้องมาอะไรงานเนี้ยเพราะว่าแบบก่อนของมาส่งเรานั่งปั่นงานครูเชอรี่ไว้เลยนะทุกคนเจมินจะต้องแบบเห็นความขยันของเราต้องแบบตอบแทนเราโดยการแบบอุ๊ยสุ่มได้เจมินสักใบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตื่นเต้นอะ ขอเจมินหลักๆเลยแล้วกันนะทุกคนท่านมีซีดีเหมือนอันที่เราเคยเปิดให้ดูเลยแล้วก็ มี โอ๊ยตื่นเต้น แล้วก็มีแบบใบอะไรเอ่ยใดเราก็ไม่ค่อยจะรู้นะคะแล้วก็มีรูปเป็นโฟโต้บุ๊ก สีส้มคือหล่อมากเนี่ยอยากได้ของคนนี้อยากได้เจมิน เอ้ย เออ นี่ไง นี่ไง ยังไม่เห็น ยังไม่เห็น เฮ้ยน้องดูอ่อนแอมาก เฮ้ย เดี๋ยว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 แจมิน เสียงหายเวอร์ ได้โฟแจมิน อุ้ยนี่ด้วย มาหมดเลยทุกคนเมเราทุกคนเลย น้องโช อย่าพึ่ง มันไม่มีสเปรย์แล้วใช่ไหมอยากได้สเปรย์อ่ะ โอเคไม่น่าจะมีแล้ว น่าจะมีแล้วค่ะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลย แล้วก็มี ใบ อันนี้นะ ยังไม่เห็นยังไม่เห็นการ์ดยังไม่เห็นการ์ดไป yearbook ก่อน หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เดี๋ยว เรา โอ้ยจะร้องไห้ ไม่ใช่อะไรทุกคนคือเรามี yearbook ลูกค้าแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปหาแลกในกลุ่มเอานะคะ คือแบบมือสั่นมากอ่ะใบต่อมาอันนี้ก็คือ
ก็เรานะคะจะมาสรุปให้ฟังนะคะ เนื่องจากคลิปมันตัดไปเนาะเราเนี่ยแกะได้เป็นจีซอง selfie card นะคะ แล้วก็เป็น yearbook ลูคัสนะคะ แล้วเราเนี่ยก็ได้ทำการนำ yearbook ลูคัสนะคะ ไปแลกกับแจมิน Hot sauce นะคะทุกคน